สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ เม้าท์ มอยซีรี่ส์ ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องสามภพสามชาติป่าท้อสิบลี้ค่ะเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า สุดแสนจะสนุกนะคะ เอ่อแอดมินนะคะให้สิบเต็มสิบเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ทั้งพระเอกและนางเอกนะคะ มีความเคมีเข้ากันดีมาก นักแสดงนำนะคะก็จะมีไปเฉียนนะคะนางเอกของเรื่องนะคะ ก็จะเป็น ราชินีของแดนชิงชิวนะคะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะก็จะเป็น เยี่ยหัวนะคะก็คือเป็นทายาทของเผ่าสวรรค์นะคะ แล้วก็จะมีนักแสดงสมทบอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นตงหัวมหาเทพนะคะ แล้วก็ไปเฟิ่งจิ๋วนะคะหลานสาวของไปเฉียนนะคะซึ่งจะเป็นภาคต่อ ในเรื่องสามภพสามชาติลิขิตเหนือเขนยนะคะ ส่วนในเรื่องของสามภพสามชาติของป่าท้อสิบลี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนางเอกนะคะได้เจอเคราะห์ เพื่อที่จะทำให้นางเอกนะคะได้เลื่อนเป็นเทพหรือเซียนขึ้นไปนะคะโดยที่นางเอกนะคะได้ไปทำการผนึกอดีตมหาเทพปีศาจนะคะแต่แล้วก็โดนผนึกตัวเองแทนเสียเองนะคะ ก็เลยต้อง ลงไปในโลกมนุษย์นะคะเพราะว่าจำความไม่ได้โดนเอ่อเทพอดีตปีศาจนะคะ ผนึก จากนั้นพระเอกก็ด้านเผอิญนะคะลงมาปราบ ปีศาจ ในโลกมนุษย์แต่แล้วก็เกิดบาดเจ็บขึ้นมานะคะก็เลยแปลงร่างกลายเป็นมังกรตัวเล็กแต่นางเอกก็ไม่รู้เรื่องนะคะคิดว่าเป็นงู ก็เลยเอามารักษาที่บ้านจากนั้นความรักก็ก่อตัวขึ้นทำให้สองคนนะคะมีลูกกันในแดนมนุษย์ แต่แล้วพระเอกก็นำนางเอกนะคะขึ้นไปแดนสวรรค์ แต่ในแดนสวรรค์ก็ไม่มีใครรู้อีกว่านางเอกเคยเป็นที่เคยเป็นเทพนะคะเพราะว่า นางเอกโดนผนึกไว้ก็เลยไม่มีใครรู้นะคะ เสร็จเรียบร้อยพอนางเอกจำความได้ก็พยายามกิน เอ่อเหล้า ลบเลือนความจำนะคะ เพื่อที่ จะไม่ได้จำความจำที่เจ็บปวด แต่แล้วพระเอกก็ได้มาเจอนางเอกแต่ตอนนั้นนางเอกกลับจำพระเอกไม่ได้ แต่เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะคะต้องไปติดตามว่าความรักครั้งนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่หรือจะมีอุปสรรคอะไรที่ขัดขวางนะคะ ไปดูได้ใน สามภพสามชาติป่าท้อสิบลี้ทั้งใน netflix นะคะก็มีให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ซีรีส์เม้าท์มอยวันนี้นะคะ ก็ขอ bye bye ไปก่อนนะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ